รีวิวฟีโน่หนึ่งร้อยสิบห้านะครับ ตัวนี้ปีห้าสองนะครับ เป็นตัวแรกนะครับผม ครับสภาพก็ตามนี้เลยครับ นี่ครับตามสภาพนะครับ ก็มีรอยบ้างนะครับนิดหน่อย นี่ครับรอย นี่นะครับ นี่นะครับรอยตำหนิ ประมาณนี้นะครับ กับตรงนี้นะครับตรงนี้แตก รูนะครับ นี่ครับรถเดิมๆนะครับ นี่นะครับรอย ถลอกนะครับ รอยก็จะเยอะนิดนึงนะครับคันนี้แต่ขายไม่แพงนะครับ ขายเบาๆ นะครับก็ประมาณนี้นะครับ กับตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ก็ตำหนิก็จะมีประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ถ่ายให้ดูกันให้เห็นหมดเลยนะครับ นี่นะครับ ตำหนิมีตรงไหนแจ้งหมดนะครับ เครื่องดีนะครับผมสตาร์ทติดง่าย ตำหนิก็จะมีแค่ภายนอกอย่างเดียวนะครับผมสภาพก็จะมีรอยเยอะนิดนึงนะครับ ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องรอยก็ ใช้งานได้ดีนะครับคันนี้ เครื่องดีๆนิ่มๆจบๆเลยไฟออกครบนะครับ นี่นะครับ เครื่องนิ่มนะครับเงียบๆเลย จบจบกิ๊บกิ๊บนะครับผม ก็ถ้าไม่ซีเรียสนะครับ เรื่องรอยเรื่องอะไรพวกนี้ภายนอกนะครับ เนี่ยครับ ก็ถือว่าดีพอสมควรนะครับ รถคันนี้ หรือจะเอาไปเปลี่ยนเฟรมเองก็ได้นะครับ ไปเปลี่ยนพวกชุดด้านนอกอะไรอย่างเงี้ยครับ นะครับ ครับผมสนใจก็สอบถามทักแชทมาได้นะครับ รถอยู่อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะครับผม เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง สาม สาม ห้า สาม เจ็ด ตามที่ขึ้นไว้ให้เลยนะครับ ครับผมจะแอดเฟซแอดไลน์ก็ตามที่ขึ้นไว้ให้เลยนะครับผม กับมีด้านล่างคลิปวิดีโอก็ลงไว้ให้นะครับ ช่องทางการติดต่อกับในคลิปวิดีโอก็ลงไว้ให้นะครับ ครับผมก็โทรมาสอบถามทักมาสอบถามได้นะครับ ครับผมขอบคุณมากๆครับ